ไม่หรอกน้ำจิ้มนิดหน่อยจะได้แซ่บแซ่บซ่าซ่า
นี่เหรอ
ข้าวผัดซีฟู้ดลูก พี่โบกินข้าวก็กินยาล้ำรองฟ้อนกินฟ้าตั้งใจกิน ไม่ไม่มีคลิปลงก็ทำเก็บคลิปไปบ้างขอบคุณค่ะ
แม่จ๋าอันนี้ตัวละกี่บาท
ขอบคุณสองล้านดวงตาชิ้นละสิบบาท
อร่อย
ไม่อร่อยเหมือนอยู่นาเชือกนะวาเนาะ
อร่อย
ตอนนั้นเคยซื้อมาฝากไหม เกี๊ยว
อืมอร่อย
เกี๊ยวซีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ร้านที่แม่ไปซื้อแต่
แม่จ๋า
ให้ให้ตามมาหนูไปชิม
มีน้องคนหนึ่งเขาเอาพวงกุญแจลาบูบูตัวใหญ่มากอะมาขายอันละห้าบาทอะแล้วเขาเอากำไรมาจากไหนแม่
ใครอ่ะ
รุ่นน้องอย่างนี้อะหนูก็สั่งกับเขาไปตัวหนึ่ง ตัวละห้าบาทอะหนูคิดว่าเออน่าจะตัวเล็กๆแหละก็เลยไม่ได้คิดอะไรทีนี้ไปดูของจริงโอ้โหเพื่อนในห้อง หนูไปถามน้องคนหนึ่งว่าซื้อมาจากไหนซื้อมาจากนั้นเลยว่าฮะตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวละห้าบาทนี่นะนี่มันบ้าเกินไปแล้ว
ซื้ออยู่ไหน
ไม่รู้น้องเขาสั่งมาจากไหนก็ไม่รู้ขายตัวละห้าบาทนะโอ้ my god ถ้าเป็นพี่พี่ขายตัวละยี่สิบอะ
ให้ยืมช้อนหน่อยพี่บัว
กำไรมาจากไหน
เก็บน้ำจิ้มไว้
ไม่ทำไมน้องเขาถึงอยากขายห้าบาท
ไม่ใช่ห้าบาทเขาอาจจะได้ซื้อมาแบบเป็นร้อยตัวอย่างเงี้ย อาจตัวละ ตัวละบาทก็ได้ก็ซื้อมา
เออใน TikTok Shop
ซื้อมายกถุง
ใน TikTok Shop น่าตัวละห้าบาทมันเป็นพวงกุญแจ
ใช่
ห้าบาทงงอะไรวะห้าบาท ตอนแรกคิดว่ายี่สิบก็เลยไม่ได้จะซื้อ ทีนี้ไปดูมี มันเหลือตัวสุดท้ายแล้วน้องคนนึงอ่ะเอาไปอ่ะหนูคิดว่าหนูถามน้องว่าน้องซื้อมาจากไหนห้าบาทหนูตอนแรกหนูไม่เชื่อทีนี้ไปดูเออน้องจ่ายเงินจริงห้าบาท โอ้ my god
เขาอาจจะแบบว่า ซื้อมาร้อยตัวตัวละบาทเนี่ย มาขายห้าบาท
ย่าไปซื้อมาไปซื้อมา
ไม่รู้เขายังไม่ได้สั่งมาเขา
ขอบคุณค่ะขอบคุณเด้อขอบคุณเลยล่ะ
เขาซื้อมา เขาซื้อมาแพ็คหนึ่งมันหมดแล้วแม่ คงจะใช่ใช่ไหมพูดเนี่ย เขาซื้อมาแพ็คหนึ่งหมดแล้วเขายัง
น้ำจิ้มอร่อย
เขาจะไปสั่งอีกเขาอยู่เขาบอก
ตัวนี้จำใหญ่
กำปั้นเนี่ย มันเป็นแต่หัว
ไม่อยากหัว
ใช่ไม่มีตัว
รู้ป่ะ
ใหญ่มาก ตัวใหญ่อ่ะ ขอโทษ
ไม่ใหญ่จริงๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสี่ล้านดวงตา
กุ้งหาย
แล้วก็กินก็หมดอ่ะ
สามสิบนาทีแม่โบต้าลงเด้อ กินให้หมดลูกจะได้สรุปแล้วพี่โบกินข้าวไม่หมดห่อไว้กินตอนเย็นก็ได้
อร่อย ไข่เหลือง
เอามานี้แม่จะห่อเอง
ไข่เอากินแล้วไม่กินเจ็บนิ้วอ่ะ
ตอนบ้านมาทำเราก็ไปสะบัดศาสตร์บันเนี่ย
แม่แต่หนังนั้นจบอย่างยังดูหนัง
หนังไม่สนุกไม่ดูหรอก เบิ่งแม่ห่อเองมันสิแตก
นมแตง
น้ำแตง
กินให้หมดลูกนั่นน่ะลูกชายต้องกินนมเยอะๆตัวเองผอมกระลองกอง
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปน้องโบต้าขอลาไปก่อนนะคะ
จะอ้วก
พี่โบกินนมช่วยน้องหน่อยดิ กินนมช่วยน้องหน่อย
น้ำหน่อย
อืมไม่เอา
เอาก็กินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำแหม
กินน้ำดีกว่า
อ่าน้ำแร่แช่น้ำนม
เอากินน้ำกินน้ำกินนมแทนน้ำได้คือกัน
ทำไมมันเริ่ม
กินน้ำแล้วกินนมได้ไหม
แม่ทำไมอันนั้นเริ่มขยับเข้ามา
กินนมเราไม่ต้องกินน้ำ
อืม
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย
ทำยังไงนะเมื่อก่อนห่อข้าวยังไงห่อบะหมี่ยังไงลืมแล้วอ่ะ ลืมหมดแล้ว โอ๊ย แล้วน้องทำเล่นทำไม
<laughs> อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
เดี๋ยวจะโดนตี
ผม มาสมัคร
สามารถแค่ได้เล่นให้อย่างกินคือบ่แท้ที่ละน้อย
ไม่ได้ทำเล่น มันจะกินดีแล้วแล้วมันไอ นี่
กินอิ่มก็เซาเฮ็ดเล่นยายแม่เห็นว่าเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อ นี่เห็นเห็นว่าเฮ็ดแบบนี้อีกเด้อ เพราะมันสิถูกตี คืออันนี้ไปไฟฟังนู่นเด้อลูกเด้อ
ผมไม่ไหวครับ
ไม่ไหวก็อยากกินไงไม่ได้บังคับว่าให้กินแต่ว่าถ้าจะกินน้ำบอกว่ากินนมแทนน้ำเฉยๆ
โอ้
สาดกระเปียกบ่เนี่ยเอานี่ไปไว้หม่องพูนเด้อหม่องดังไฟเด้อลูก ขอบคุณสามล้านดวงตาจ้าเอาจะหันมาใส่ทำไมล่ะ เอาหมวกตัวเองไปด้วยน้มกินเบิร์ดบ่นั่น
ไปแล้ว
ไปเช็ดออก คุณค่ะพระเอาบ่เฮ็ดการบ้านแต่
ไปไปทิ้งกัน